มาแล้วค่ะ เนื้อหาไม้เบื่อ ไม้เมา ไม้เมา ไม้เบื่อนะฮะสำหรับนักเรียนม.ปลายนะครับ เรื่องของพืชค่ะ คือตั้งแต่สอนชีวะมานะ ไม่เข้าใจเลยอะว่าทำไมเรื่องพืชมันถึงยากสำหรับเด็กม.ปลายถูกไหมนะฮะ เราอาจจะบอกว่ามันคือเอเลี่ยน ชนิดหนึ่งถูกไหมแต่ว่าจริงๆมันคือสิ่งมีชีวิตปกติค่ะ มันต้องอาศัย cellular respiration ต้องอาศัยกระบวนการที่เกิดขึ้นในเซลล์ต้องอาศัยการขนส่งสารเป็นเรื่องปกติถูกไหมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมองมันให้เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเนาะนะคะโจทย์มันจะได้ง่ายขึ้นโอเคไหมนะฮะอ่ะเรามาดูข้อนี้ค่ะ ข้อนี้ เป็นข้อที่พี่จำได้ขึ้นใจเพราะพี่จำรูปนี้ได้ในชีตคือมาหอนของดิฉันเอง และมันก็ไปออกข้อสอบสสวท ในข้อสอบจริง A-level ปี หกสิบหก นะฮะโจทย์ข้อนี้กระจอกมาก นะ ศึกษาการเรียงสารอาหารในพืชเลี้ยงคู่ชนิดหนึ่งนะฮะซึ่งมีการเจริญเติบโตปกติค่ะทำการทดลองโดยการควั่นและลอกเนื้อเยื่อของลำต้นสองตำแหน่งก็คือตำแหน่งหนึ่งและตำแหน่งสองเนาะนะคะให้มีความลึกที่แตกต่างกันจากนั้นค่ะให้คาร์บอนไดออกไซด์ในรูปสิบสี่นะฮะคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือเป็นธาตุกัมมันเนาะนะคะกับใบพืชระหว่างตำแหน่งที่หนึ่งและสองดังภาพก็คือตำแหน่งกขคโอเคไหมนะฮะ เอาไม่ใช่โทษทีนะฮะตำแหน่งตรงนี้ ให้ C นะฮะให้ สี่สิบสี่ ไป ถูกไหมซึ่งแน่นอนเมื่อคุณให้คาร์บอนสิบสี่ คาร์บอนสิบสี่นี้มันก็จะไปติดอยู่กับโมเลกุลของน้ำตาลที่เกิดจากกระบวนการ Calvin cycle เกิดขึ้นโอเคไหมนะฮะ เขาบอกว่าหลังจากให้พืชสังเคราะห์แสงประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะแล้วนำเนื้อเยื่อบริเวณกขและคมาตรวจสอบ สี่สิบสี่ ในน้ำตาลนะคะพบว่าชุดควบคุมที่มีการควั่นและลอกเนื้อเยื่อนะคะของลำต้นเนาะ จะตรวจพบ สี่สิบสี่ ในตำแหน่งกขและคก็ปกติถูกไหมเพราะว่าอะไรพอไม่ลอกเนื้อเยื่อมันมีไซเลมมีโฟเอมมันก็ลำเลียงน้ำตาลไปในทุกส่วนของลำต้นเกิดขึ้นเนาะนะคะคราวนี้ค่ะจากข้อมูลค่ะข้อใดระบุความลึกของการควั่นของเนื้อเยื่อที่ของเนื้อเยื่อชั้นที่จะถูกลอกออกไปและตำแหน่งที่พบ สี่สิบสี่ ในน้ำตาลเนาะได้สัมพันธ์กันนะฮะอ่ะเรามาดูก่อน ข้อหนึ่งค่ะรอยควั่นตำแหน่งที่หนึ่งนะฮะ ลอกรวมถึงเนื้อเยื่อที่เป็น vascular cambium ถ้าคุณลอก vascular cambium ออกหมายความว่าคุณลอกโฟเอมลอกไซเลมออกนะฮะ น้ำตาลจะไม่สามารถลำเลียงไปในเนื้อเยื่อถัดไปได้ที่หลังจากรอยควั่นโอเคไหมคราวนี้เขาควั่นตำแหน่งที่หนึ่งคือควั่นตรงนี้ พอควั่นตรงนี้ปุ๊บเอาไซเลม นะฮะกับโฟเอมออก พอเอาไซเลมกับโฟเอมออกหมายความว่าคุณให้ สี่สิบสี่ กับตำแหน่งนี้ไปปุ๊บเนี่ย สร้างน้ำตาลน้ำตาลจะเคลื่อนที่ไปกอได้ไหมคำตอบคือน้ำตาลเคลื่อนที่ไปกอไม่ได้ค่ะหมายความว่าบริเวณกอนั้นจะไม่เจอน้ำตาลเพราะคุณเอาไซเลมกับโฟเอมออกไปแล้ว แต่ขอคอยังพบน้ำตาลปกติฮะ เพราะฉะนั้นเนาะรอยควั่นตำแหน่งนะคะที่หนึ่งลอกเนื้อเยื่อ vascular cambium ออกไปนะฮะรอยควั่นตำแหน่งที่สองลอก periderm periderm ก็คืออะไรเปลือกไม้ มันไม่มีไซเลมมีโฟเอมหมายความว่าไงคะเราก็ยังพบน้ำตาลในตำแหน่งขอและคอ เนื้อเยื่อที่พบน้ำตาลที่มีสิบสี่คาร์บอนก็คือขอและคอเท่านั้นข้อนี้ตอบข้อหนึ่งได้เลยครับคุณเห็นไหมแต่ถ้าเกิดเป็นข้อสองตำแหน่งที่หนึ่งควั่น vascular cambium เนื้อเยื่อที่พบน้ำตาลเจอที่กอไหมไม่เจอค่ะถ้าตำแหน่งที่หนึ่งคุณไปควั่น vascular cambium ออกน้ำตาลจะไปถึงกอไหมล่ะไม่ถึงถูกไหมข้อสามเนี้ยตำแหน่งที่หนึ่งลอก vascular cambium เจอ สี่สิบสี่ ที่กอเท่านั้นยิ่งเข้าไปใหญ่เลยถูกไหมนี่ค่ะกอไม่เจอเนี่ยต่อมาค่ะข้อที่สี่ตำแหน่งที่สองลอก vascular cambium เนาะพอตรงนี้ลอก vascular cambium หมายความว่าขอคอเนี่ยจะไม่เจอน้ำตาลปรากฏว่าเจอขอและคอไม่ใช่แล้วข้อห้าเนี่ยฮะลอก vascular cambium ตำแหน่งที่สองเนาะเจอน้ำตาลที่กอเท่านั้นโอเคไหมนะครับเพราะข้อนี้เนาะตอบข้อหนึ่งได้เลยค่ะเห็นไหมไม่ยากนะถูกไหมคุณแค่เข้าใจว่า vascular cambium คืออะไรถูกไหมคะคุณแค่เข้าใจในส่วนของ periderm คืออะไรทำหน้าที่อะไรก็จบแล้วโอเคเนาะนะฮะ